นะคะเอ็มนะคะ ก็มีโอกาสนะคะมาแชร์ข้อมูลนะคะแบ่งปันข้อมูลดีๆกันนะคะขออนุญาตแชร์สไลด์นิดนึงนะคะ เห็นหน้าจอไหมคะพี่นก
ค่ะเห็นชุดชมพูเนี่ยชัดมากเลยค่ะ
โอเคค่ะก็เอ็มนะคะชื่อปุณิกาศรีวิเชียรนะคะเอ็มก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะคะแล้วก็มีชิปคู่แล้วนะคะวันนี้ไม่ใช่วันวาเลนไทน์นะคะ ชิปคู่นะคะก็คือพี่ตู่นะคะนิรันดร์อิทธิศักดิ์โอภาสนะคะวันนี้นะคะเอ็มก็มีโอกาสนะคะมาแบ่งปันนะคะมาแชร์ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการก้าวผ่านกำแพงนะคะหรือว่าปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวคิดของคนสำเร็จนะคะอันนี้ก็เป็นแนวคิดของคนสำเร็จต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นดร.จินตนานะคะที่อยู่ในธุรกิจ MV นะคะแล้วก็มีแนวคิดของคนสำเร็จต่างๆมากมายนะคะถ้าว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเอาลิงก์ไปฟังนะคะแล้วก็เองก็แบ่งปันให้กับทุกคนได้นะคะถือว่าเป็นแนวคิดในการทำงานนะคะแนวคิดแล้วก็วิธีการทำให้เรามีความสำเร็จนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเอ็มก็จะเอาแนวคิดของคนสำเร็จนะคะของดร.นพกิจนะคะเพื่อจะเป็นแนวในการทำงานนะคะเพื่อเราก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวิธีเปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นโอกาสนะคะวันนี้เอ็มก็จะสรุปมาในสิ่งที่เอ็มทำนะคะก็จะมี5วิธีที่เราจะเปลี่ยนโอกาสกันนะคะจากที่เราจะเป็นเรามองเห็นแต่อุปสรรคแต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนให้เป็นโอกาสนะคะข้อแรกเลยนะคะทุกคนก็คือข้อ1นะคะมองให้เห็นโอกาสค่ะ สิ่งที่เราเห็นคืออะไรคะ ภาพแรกก็จะเป็นอุปสรรคใช่ไหมคะเหมือนกำแพงที่เราเห็นนะคะทุกคนถ้าเรามองเห็นแต่กำแพงอะค่ะก็คือเรามองเห็นแต่อุปสรรคนะคะอุปสรรคทำไงคะ พอเราเจออุปสรรคปุ๊บเราก็จะมีความรู้สึกท้อแท้นะคะไม่อยากเจอรู้สึกว่ามันมืดไม่มีทางออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือในส่วนของอุปสรรคนะคะเราก็พยายามมองข้ามไปว่า กำแพงมันมีสองฝั่งนะถ้าหากว่าเราสามารถก้าวข้ามผ่านกำแพงไปได้อะค่ะเราก็จะเห็นโอกาสนะเพราะนั้นเราไม่ได้มีแต่อุปสรรคอย่างเดียวนะเราต้องเจอโอกาสแต่เราจะทำยังไงให้เราสามารถก้าวข้ามผ่านกำแพงไปได้นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือ เราต้องมีความเชื่อก่อนค่ะว่านะคะว่าทุกสิ่งอะค่ะมันมีสองด้านเสมอนะคะอย่างเช่นเหมือนเหรียญก็เหมือนกันค่ะสิ่งที่เรามองเห็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะเหรียญนะคะมันก็มีสองด้านเหมือนกันนะคะทุกคนนะคะถ้าสิ่งหนึ่งที่เราเจออยู่ตอนนี้ค่ะมันมีความเหมือนมันคือปัญหามันคืออุปสรรคอะค่ะมันก็แค่เหรียญด้านเดียวอะค่ะทุกคน
เอาเห็น
นะคะและอีกด้านหนึ่งอะที่เรายังมองไม่ที่เรายังไม่ได้พลิกเขาอะอีกด้านหนึ่งก็คือโอกาสนะคะ เมื่อเราฝ่าด้านที่เป็นอุปสรรคไปได้อะค่ะ อีกด้านหนึ่งก็คือโอกาสรอเราอยู่นะคะ ให้เรามองแล้วก็ให้เราคิดแล้วก็จินตนาการว่านั่นนะคะคือสิ่งที่เราจะต้องพบจะต้องเจอนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเจอสิ่งที่เป็นโอกาสอะค่ะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้ยมันจะส่งผลดีต่อชีวิตเรามากมายเลยนะคะ ส่งผลดีต่อตัวเรานะคะ ส่งผลดีต่อคนที่เรารัก ส่งผลดีต่อครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนก็เลยต้องอยากที่จะเจอโอกาสนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่2ค่ะ เราต้องเผชิญกับอุปสรรคค่ะ หรือว่าเราต้องเผชิญกับความกลัวนะคะ แน่นอนค่ะว่าธุรกิจ MW นะคะ ก็เป็นธุรกิจใหม่ของ เอ็ม เช่นกันนะคะ เพราะนั้นเราก็ต้องมีความกลัวนะคะ มีความวิตกกังวลต่างๆมากมายนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ก้าวข้ามผ่านตรงนั้นไปนะคะ ถามว่าถ้าเราต้องกล้าเผชิญกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาเนี่ยค่ะ เราต้องทำยังไงใช่ไหมคะ อย่างแรกนะคะ เราก็คือต้องทำความเข้าใจค่ะ ทำความเข้าใจกับอุปสรรคที่เราเจอนะคะ โดยการที่เราใช้ความรู้นะคะ ใช้ความรู้ความสามารถที่เข้ามาเรียนรู้ในซูมนะคะ จากคนสำเร็จต่างๆนะคะ แล้วเราก็ต้องใช้ สตินะคะ แล้วก็ใช้ความเข้าใจนะคะ ถ้าเรามีปัญญานะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เราจะไปวิตกกังวลหรือว่าจะไปกลัวมากมายนะคะ ถ้าหากเรามีความวิตกกังวลหรือมีความกลัวนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากไปต่อทุกคน เราอยากจะถอยไปแล้วนะคะ เพราะนั้นเราต้องดึงสติกลับมานะคะ เพราะว่าสติปัญญานะคะ จะช่วยหาทางออกให้เรานะคะ กำหนดวิธีการนะคะ เราก็รวบรวมพลังขึ้นใหม่ค่ะ เผชิญจนก้าวผ่านมันไปได้นะคะ นั่นหมายถึงว่าอุปสรรคถ้าเราเปรียบเหมือนกำแพงที่เราเห็นนะคะ ถ้าเรามีปัญญานะคะ เราทุกคนเนี่ยมีปัญญาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไง ก็คือเราต้องหาวิธีการที่ได้ค่ะ ที่เราจะก้าวข้ามผ่านกำแพงไปได้นะคะ บางคนก็อาจจะใช้วิธีการเจาะนะคะ ขุด ทุบปีนหรือทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้เราสามารถก้าวข้ามผ่านกำแพงตรงนี้ไปได้นะคะ ซึ่งทุกอย่างค่ะ มันต้องอยู่ที่การตัดสินใจค่ะทุกคนนะคะ ทุกอย่างปัญหามันมีทางออกค่ะ แค่เราตัดสินใจนะคะ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคความกลัวนะคะ ทำทั้งที่ยังกลัวเนี่ยแหละค่ะทุกคนทำทั้งที่ยังกลัวทำซ้ำๆค่ะ เราก็จะผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้นะคะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ที่เอ็มสรุปมาได้ก็คือข้อที่3ค่ะ เราต้องใช้สมาธิในการจดจ่อโอกาสค่ะทุกคนใช้สมาธิในการจดจ่อโอกาสยังไงนะคะ ถ้าหากเราจดจ่อแต่ปัญหาหรือว่าเราโฟกัสแต่ปัญหาและก็อุปสรรคที่เราเจอค่ะ มันจะทำให้พลังงานของเราตกไปด้วยนะคะ เพราะว่าพลังงานของเราก็จะไหลไปในสิ่งที่เราจดจ่อหรือว่าสิ่งที่เราโฟกัสนั่นเองนะคะ ทุกคน มันก็จะทำให้เราบั่นทอนพลังงานของเรานะคะ ทำให้พลังงานของเราหดหายไปนะคะ จนกลายเป็นเราเป็นคนไม่มีพลังนะคะแล้วก็ไม่มีพลังในการฮึดขึ้นสู้ในวันต่อไปค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เรานะคะจดจ่อหรือว่าโฟกัสไปหาโอกาสแล้วก็หาทางออกเราจะโฟกัสยังไงคะเราก็จะมองปลายทางของความสำเร็จนะคะเรานึกถึงเราจินตนาการถึงความสำเร็จค่ะทุกคนก็จะรู้สึกมีพลังมากขึ้น มีพลังแล้วก็มีทางออกนะคะมันเป็นเรื่องของความหวังใหม่ของชีวิตของเราซึ่งทุกคนจำเป็นที่จะต้องมีพลังบวกนะคะพลังมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเมื่อเราโฟกัสนะคะ โอกาสมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นเช่นกันนะคะถ้าเราจดจ่อหรือโฟกัสไปกับปัญหาค่ะทุกคนปัญหามันก็จะรุมเร้าของเรานะคะปัญหาอาจจะมีเรื่องนั้นเข้ามาเรื่องโน้นเข้ามาทุกอย่างมันก็คือปัญหาไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรารู้สึกว่าทุกอย่างคือปัญหาค่ะเคล็ดลับค่ะเราก็ไปโฟกัสที่โอกาสแล้วก็ทางออกหรือว่าเป้าหมายที่เราจะได้ในปลายทางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวโอกาสต่างๆค่ะมันก็จะมาหาเราเองนะคะมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะหลายคนก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่าเหมือนเอ็มก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่าอ้าวถ้าเรามีปัญหาอยู่แล้วทำไมเราถึงไม่โฟกัสมันล่ะอ้าวถ้าเราไม่โฟกัสมันอ่ะแล้วเราจะแก้ปัญหาได้หรอจริงไหมคะแต่ว่า แนวทางของคนสำเร็จอะค่ะเขาบอกว่าหลักการง่ายๆค่ะก็คือตอนที่เราเผชิญกับปัญหา หรือว่าอุปสรรคอยู่อะค่ะมันมีเป็นขั้นบันไดอยู่แล้วใช่ไหมคะเราให้มองเหมือนถ้าเรามีปัญหาเข้ามาผ่านก่อนหน้านี้เรามองขั้นตอนต่อไปว่าเราจะมาวิเคราะห์มันอย่างไรนะคะเหมือนปัญหาที่เกิดขึ้นอะมันมีผลกระทบกับชีวิตเราอย่างไรบ้างอย่างเช่น พลังเราตกนะคะจากที่เราโฟกัสว่าเราจะได้ 15% พลังเราหายมันก็ไม่ถึงนะคะการโฟกัสว่าเราจะถึงเป้าหมายนะคะ success 21% มันก็ไม่ได้อันนี้ก็คือปัญหาที่ทำให้เกิดว่าถ้าเรามีพลังที่ลดน้อยถอยลงอะค่ะมันก็จะทำให้เราอะ ไม่สำเร็จกับเป้าหมายนั่นเองนะคะแล้วเรามีวิธีที่จะเอาชนะมันยังไงนะคะเราต้องแก้ยังไงนะคะเราก็เปลี่ยนจุดโฟกัสค่ะไปที่ปลายทางนะคะที่เราต้องการโอกาสแล้วเราก็ใส่ความมุ่งมั่นนะคะใส่วิธีการนะคะเพื่อที่จะเอาชนะปัญหานี้นะคะโดยที่เราไม่ต้องไปนึกถึงปัญหาแล้วค่ะเพราะปัญหามันทำให้เรารู้สึกท้อแท้ทำให้เราไม่ไปถึงเป้าหมายนั่นเองนะคะ นี่เราก็คือเปลี่ยนจุดโฟกัสมาที่โอกาสนั่นเองนะคะ ข้อที่4ค่ะทุกคนเรามองอุปสรรคเป็นคู่ซ้อมที่ดี เห็นไหมคะมองยังไงเอ่ยนะคะเราก็อย่ามองอุปสรรคว่ามันคือศัตรูเราอย่ามองว่าโอ้ยมันมีสิ่งต่างๆมากมายเลยมารุมเร้าเรามาถล่มเรานะคะให้เรามองว่าคือคู่ซ้อมซ้อมเพื่อเป็นแชมป์ซ้อมเพื่อเป็นแชมป์ชีวิตนะคะเหมือนนักกีฬาค่ะทุกคนนักกีฬาก็ยังมีคู่ซ้อมก่อนแข่งเลยนะคะชีวิตเราก็เช่นกันค่ะอุปสรรคก็คือคู่ซ้อมก่อนที่เราจะคว้าแชมป์นั่นเองนะคะ อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่อีกด้านหนึ่งก็คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่เช่นกันค่ะ อันนี้นะคะ แล้วถามใจตัวเองว่าเราพร้อมที่จะยิ่งใหญ่หรือยังนะคะ เพราะนั้นการที่เราจะเจออุปสรรคมันก็คือแค่คู่ซ้อมเท่านั้นแหละค่ะทุกคน ถ้าเรามีคู่ซ้อมง่ายๆบางทีรางวัลของเราอาจจะไม่ยิ่งใหญ่ก็ได้นะคะอันนี้เราก็อาจจะให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองว่ามันก็แค่คู่ซ้อมนะคะทำให้เรามีการพัฒนาและให้เราสำเร็จนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการที่เรามีพลังทีมนะคะ การทำงานต่างๆอะค่ะมีความสำคัญมากๆในเรื่องของการมีพลังทีมที่ดีนะคะ เราไม่ได้เดินลำพังเพียงคนเดียวนะคะ เรามีทีมงานเรามี upline นะคะ อะไรที่เราทำคนเดียวไม่ได้นะคะ เราก็ต้องใช้พลังทีมในการทำงานนะคะ เพราะนั้นเราต้องเกาะติดพลังทีมนะคะ เรามีคุณหมอสารัตน์นะคะ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาคอยชี้แนะแนวทางต่างๆนะคะ ถ้าเราทำสำเร็จนะคะ มันไม่ใช่ความสำเร็จของเราคนเดียวนะคะ มันก็คือความสำเร็จของทีมนั่นเองนะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็สรุปมา 5 ข้อนะคะ เกี่ยวกับแนวคิดวิธีการที่ทำให้เรา มองผ่านอุปสรรคและปัญหาไปนะคะ สำหรับตัวเอ็มเองนะคะ ก็มีการก้าวข้ามผ่านนะคะ โดยการเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก่อนที่เอ็มจะมาทำ MV อะค่ะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานประจำนะ เพราะนั้นในช่วงแรกที่เราก้าวเข้าผ่านมา เรามีความรู้สึกว่าเราจัดลำดับไม่ถูกอะว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะคะ ลองนึกย้อนกลับไปในวันนั้นที่เราเริ่มต้นมาทำอะเราก็จับไม่ถูกจริงๆอะว่าต้องทำยังไงนะคะ แต่เราอะได้เข้ามาเรียนรู้ เราก็เลยรู้ว่าเราต้องจัดลำดับความสำคัญนะคะอันดับแรกที่เอ็มทำนะคะ ตื่นเช้ามากขึ้นนะคะ ตื่นเช้ามาถึงเราต้องทำอะไร สิ่งแรกที่เอ็มทำนะ ก็คือการฝึกขอบคุณตัวเองนะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งค่ะ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณลูก ขอบคุณพลังจาก upline นะคะ ขอบคุณทุกการเรียนรู้นะคะ ขอบคุณอาหารที่อร่อย ขอบคุณในสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะคะ เราขอบคุณล่วงหน้าไปก่อนได้เลยค่ะ ขอบคุณวันนี้ ขอบคุณเดือนนี้ที่ฉันจะสำเร็จ 15% ขอบคุณ 18% ในเดือนนี้ ขอบคุณ 21% ในเดือนนี้ เขียนคำขอบคุณไปก่อนค่ะ แล้วสิ่งมหัศจรรย์มันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเราขอบคุณแค่วันเดียวนะ เราต้องทำต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ลงมือทำด้วยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เอ็มนะคะทำตลอด แล้วบอกได้เลยค่ะว่า พอเราย้อนกลับไปดูอ่ะ เฮ้ย มันเป็นจริงๆอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ เราเคยโฟกัส เราเขียนคำขอบคุณว่าขอบคุณ 21% ที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ของฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ 21 นะ แต่เราเขียนคำขอบคุณไปแล้วอ่ะ แต่สิ่งมหัศจรรย์อ่ะ มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นการเขียนคำขอบคุณต่อเนื่องอะค่ะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เอ็มสามารถก้าวข้ามผ่านมาอีกอย่างก็คือการเข้าเรียนรู้นะคะ ก็คืองานของเอ็มเป็นงานที่แบบเหมือนเราต้องอยู่หน้าเคาน์เตอร์ เราอยู่ในห้างสรรพสินค้า เพราะนั้นงานของเอ็มมันคืองานขาย อันนี้ไม่ได้มาขายหูฟังนะคะทุกคน แต่กำลังจะบอกว่าการเข้าเรียนรู้มันมีความสำคัญยังไงแต่งานประจำเราก็สำคัญเพราะนั้น เอ็มต้องก้าวข้ามผ่านตรงนี้ให้ได้ถ้าเรื่องนั้นสำคัญเราจะมีเวลาให้มันจนได้ค่ะทุกคนอย่างเช่นนะคะเอ็มทำงานประจำนะคะเพราะนั้นเวลาของเอ็ม เราต้องเจอลูกค้านะคะซึ่งเราต้อง take care ต้องขายของพูดง่ายๆเราต้องดูแลลูกค้าซึ่งเวลาที่เอ็มเลิกงานทุ่มหนึ่งเอ็มยังไม่เลิกเอ็มเลิก3 ทุ่มแต่เวลาการเรียนรู้ของเราในซูม มันต้องใช้เวลาประมาณทุ่มถึงทุ่มครึ่งเพื่อที่จะเข้ามาเรียนรู้ใช่ไหมคะเพราะนั้นเราต้องเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองพัฒนาความรู้ของเราเพื่อที่จะให้ downline นะคะพัฒนาความรู้ให้กับ ลูกค้านะคะเอ็มก็เลยต้องสละทำยังไงก็ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นไอเดียของ upline พี่ต้อมนะคะบอกเลยว่าเอ็ม ไปหาหูฟังมาใส่เพราะว่าเราคุยโทรศัพท์นานไม่ได้เล่นโทรศัพท์นานไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นจุดสนใจในสิ่งที่เราทำว่ามันไม่ได้มันผิดกฎระเบียบนะอะไรอย่างเงี้ยเราทำยังไงดีในเมื่อเราอยากเรียนรู้ ก็ดีค่ะมันเป็นไอเดียอย่างหนึ่งที่เราสามารถเอาหูฟังมาฟังแล้วคนอื่นไม่ได้จับสังเกตเรามากมายอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบลูกค้าน้อยลงด้วยอย่างเงี้ยอันนี้คือการที่เราก้าวข้ามผ่านจุดนั้นเราแก้ปัญหาตรงนั้นเพื่อที่จะเข้ามาเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาให้เราแบบสำเร็จนะคะทุกคนการเข้ามาเรียนรู้จึงมีความสำคัญมากๆนะคะ ข้อต่อไปค่ะก่อนทำงานนะคะเอ็มเชื่อว่าทุกคนมีเวลาเท่ากันแหละ24 ชั่วโมงนะคะเวลาของเอ็ม8 ชั่วโมงแรกก็หมดไปกับการทำงานประจำนะคะ การเข้างานของเอ็มก็จะเป็นกะใช่ไหมคะเราจะเข้างานประมาณเที่ยงนึงเลิก3 ทุ่ม ก่อนถึงเที่ยงอะค่ะเป็นช่วงเวลา4 ชั่วโมงที่เอ็มให้เวลากับ MA ให้เวลากับการจัดการกับลูกค้าให้เวลากับการติดตามลูกค้านะคะแล้วก็4 ชั่วโมงหลังก็หลังทุ่มหนึ่งถึง4 ทุ่ม5 ทุ่มก็เป็นเวลาของ MA ก็8 ชั่วโมงทำงาน8 ชั่วโมง MA แล้วก็ที่เหลือก็พักผ่อนไปนะคะเพราะนั้นการจัดการปัญหาของลูกค้าสิ่งที่เราได้ในการทำงานนะคะถ้าลูกค้ามีปัญหาลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนกินง่ายถ่ายง่ายนอนง่ายแต่บางคนไม่ได้เป็นแบบนั้นถูกไหมคะบางคนกินปุ๊บอาจจะมีปัญหามีความวิตกกังวลว่าเวียนหัวนะท้องผูกนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะจัดการปัญหาตรงนั้นยังไงเอ็มก็เป็นคนหนึ่งที่มีความกลัวมีความกังวลด้วยความรู้สึกว่าเรายังมีความรู้ที่ยังไม่แน่นพอที่จะไปตอบปัญหาลูกค้าไหม แต่ทำไมเอ็มถึงก้าวข้ามผ่านตรงจุดนั้นได้โดยการที่เราเข้ามาเรียนรู้ค่ะทุกคนเข้ามาเรียนรู้ในสิ่งที่เราขาดเข้ามาอุดรอยรั่วในสิ่งที่เราไม่มีนะคะก็คือเข้ามาเรียนรู้และเราก็มีความรู้เพื่อที่จะช่วยเหลือลูกค้านะคะโดยการที่ไม่แชทนะคะถ้าลูกค้ามีปัญหาเร่งด่วนโทรคุยค่ะโทรคุยทันทีนะคะคุณจะได้ ความรู้สึกที่ดีกับลูกค้ากลับไปว่าเราใส่ใจเขาเราไม่ใช่แค่ขายคอร์สแต่เราดูแลเขาไปตลอดอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือสำคัญมากๆนะคะให้ทักโทรคุยทันทีค่ะ นะคะข้อต่อไปค่ะ ก็คือการจัดการงานประจำแน่นอนว่าพอเราเข้ามาอยู่ในธุรกิจ Amway เนี้ยค่ะ พอเรามีงานประจำปุ๊บอะ <clears throat> ทุกคนก็จะเริ่มเล็งเห็นเราเล็งเห็นอะไรบางอย่าง ว่าเราจะทำงานประจำได้ดีเหมือนเดิมไหม ใช่ไหมคะ เขาบอกคนสำเร็จเราต้องไม่ฟังเสียงนกเสียงกาใช่ไหมคะแต่ว่าเสียงนกเสียงกามันก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถือว่าถ้าเรา ผ่านเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะเราจะไม่ฟังเสียงนกเสียงกานั้นนะคะแต่ว่าเราต้องกลับมาดูตัวเองนะคะ ว่าเราทำงานประจำให้กับบริษัทโอเคไหมโดยการวางแผนตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ เคยมีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่เราอยากเบรกอะเราปรึกษา upline พี่ต้อมเอ็มอยากเบรกอะแต่ทำไงอะพี่เดือนนี้หนูเยอะมากเลยอะปลายเดือนหนูต้องจัดอีเวนต์อะโหหนูไม่เบรกแน่เลยอะเพราะหนูต้องทำงานเยอะมากเลยอะทำไงดีอะพี่อะไรเงี้ย บางทีอะเราคิดว่างานเรายิ่งเยอะอะยิ่งทำให้เราไม่สำเร็จ แต่มุมของคนที่เขาสำเร็จอย่างพี่ต้อมมา upline เขาบอกงานเยอะ CDM เอาเยอะยังไงอะพี่แล้วมันดียังไงอะนี่แหละเรามีโอกาสได้เจอลูกค้านี่แหละคือโอกาสของเราเดือนนั้นเราอาจจะไม่เบรกก็ได้นะแต่บังเอิญว่าเราอะมีงานเข้ามานะคะเรามีโอกาสได้พูดคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยจากที่เราไม่เคยเจอเขานานโอ้ลูกค้าลงคอร์สกับเราอะเดือนนั้นเราเบรกอะยิ่งงานเยอะเรายิ่งเห็นโอกาสเราแค่เปลี่ยนมุมมองความคิดเองอะทุกคนแต่การจัดการมันก็สำคัญนะคะอันนี้เอ็มก็มาแชร์ให้ฟังเนาะ แล้วก็ในส่วนของการทำงานออฟไลน์ออนไลน์นะคะ จากที่เราไม่เคยเข้ามาเรียนรู้เราก็ไม่รู้ว่าการทำออฟไลน์และออนไลน์มันมีความสำคัญกับความสำเร็จยังไงนะคะ แน่นอนเอ็มอะทำงานประจำวันหยุดอาทิตย์ละ1วันเดือนนึงได้หยุด4วันค่ะทุกคนอาจจะมีได้หยุดมากกว่านั้นถ้าเดือนไหนมีนักขัตฤกษ์แต่สิ่งที่เอ็มจัดสรรเวลาเราก้าวข้ามผ่านในเมื่อก่อนอะวันหยุดอะเราก็จะมีความรู้สึกฉันอยากพักอะอยากไปทะเลอยากไปน้ำตกอยากไปกินโน่นกินนี่อะไรเงี้ยคืออยากจะหาอะไรให้กับตัวเองอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราโฟกัสเปลี่ยนไปค่ะทุกคนวันหยุดของเอ็ม ตื่นเช้ามาคุยกับเชฟคู่พี่ตู่ว่าส่งรูปเสร็จเราต้องไปทำออฟไลน์ค่ะลงสายลึกให้กับ downline เราไปหาลูกค้า ในทุกวันที่เอ็มหยุดนะคะ4เคส5เคสก็ต้องไปเยี่ยม downline นะคะไปวัดตัวไปถ่ายรูปไปสร้างความสัมพันธ์นะคะ ไปเจอลูกค้าเอาอาจจะมีของกำนัลเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อสุขภาพซื้อผลไม้ไปให้นะคะเอาผักปลอดสารพิษไปให้แค่นี้ค่ะเขาก็ยิ้มแล้วค่ะทุกคนเหมือนเราไปให้เขาอ่ะนี่คือการดูแลการ take care นะคะก็เมื่อก่อนไม่เคยทำค่ะแต่ตอนนี้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเราก้าวข้ามผ่านตรงนั้นมาได้เรารู้ว่าเนี่ยคือหนทางความสำเร็จแล้วก็ทำให้ลูกค้าประทับใจนะคะอันนี้เอ็มก็ขออนุญาตมาแชร์นะแล้วก็ <coughs> ทำไงอ่ะก็ในเมื่อเหมือนภาพแรกอะค่ะที่เอ็มชนแก้ว shake อ่ะอันนั้นเป็นเวลาที่เอ็มยังทำงานนะแต่จะทำยังไงอ่ะลูกค้ากิน shake 6 โมงอ่ะเอองั้น6 โมงเราพักแล้วกันเนาะเวลาอื่นเราทำงาน6 โมงเราขอพักเราขอเข้าห้องน้ำทำอะไรก็ได้ค่ะให้เรามีความรู้สึกว่าช่วงเวลาเนี้ยที่เราอ่ะก่อนที่จะเขาจะเข้าคอร์สอะเราคุยกับเขาอ่ะแบบเราอยากดูแลเขาอ่ะแต่แก้วแรกอ่ะเราก็ต้องดูแลเขาจริงๆนะเออเราก็ต้องสละเวลาตรงนี้ค่ะพยายามจัดเวลาทุกอย่างให้มีค่าเพราะเหมือนเวลาพักของเอ็มอะ1 ชั่วโมงต่อหนึ่งวันอะทำยังไงอะจากเมื่อก่อนเราก็จะเมาท์มอยสไลด์ดูโน่นนั่นนี่แต่ตอนนี้เราไปโฟกัสเรื่องเนื้องานเรามากกว่าค่ะ นะคะอันนี้ก็ขอแชร์ให้ทุกคนนะคะแล้วก็ ข้อต่อไปก็คือในเรื่องของการพัฒนาตนเองค่ะเอ็มก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเก่งไอทีเลยนะไม่เคยเก่งเลยนะคะเพราะนั้น การเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาจากคนที่เขามีความรู้แล้วก็เขาทำอะไรได้เก่งๆค่ะอย่างเช่นพี่วันลอยเอ็มก็เคยถามเขานะเออพี่ทำยังไงนี่ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออลูกหมีเขาเป็นคนที่เก่งเรื่องไอทีเรื่องการโพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะการแต่งรูปการทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ็มก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองนะคะเพราะว่าการที่เราจะเทียบรูปหรือแต่งรูปให้ลูกค้าค่ะแล้วก็ทำวิดีโอเปรียบเทียบอย่างเงี้ยมันเป็นการสร้างความตื่นเต้นให้เขานะเออมันเป็นการสร้างความตื่นเต้นแล้วมันบ่งบอกถึงว่าเราใส่ใจสนใจเขานะคะแล้วก็ทำให้เขาประทับใจด้วยนะคะทุกคนอันนี้เราก็สามารถพัฒนากันได้จากเมื่อก่อนเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ต้องทำก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยเออก็แค่เทียบรูปธรรมดาก็พออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราทำอะไรที่มันมากกว่า หรือว่าเหนือความคาดหมายอะลูกค้าเขาจะตื่นเต้นนะเออเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราใส่ใจเขาอะค่ะอันนี้เอ็มก็ทำแคป
คนนะครับไม่ใช่ศาลาพักใจ หมดเวลาก็ไป พอไม่มีใครแล้วจะมา
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเคสนี้เป็นเคสที่แบบดูแลกันแบบต่อเนื่องมากนะคะ อาจจะแบบว่ามีปัญหาเยอะแยะมากมายแต่เราก็ก้าวข้ามผ่านมาได้นะคะด้วยการที่เราคุยกับ upline ของเรานะคะช่วย ไปด้วยกันนะคะทำให้ลูกค้าประทับใจนะข้อสุดท้ายค่ะก็คือการทำงานกับ upline ค่ะเอออันนี้สำคัญมากเลยนะเราทุกคนนะคะก็มีปัญหาแตกต่างกันไปนะคะในแต่ละงานก็มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้นนะคะการทำงานกับชีวิตคู่นะคะการทำงานกับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา บางครั้งอะเหมือนไม่อยากไปต่อ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเราอะทำให้เรามีพลังสู้ต่อนะคะก็คือ upline ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอสารัตน์นะคะที่ให้คำแนะนำนะคะส่ง พลังนะคะส่งลิงก์ดีๆให้เรานะคะให้เราอยู่ในหนทางของคนสำเร็จนะคะพี่ต้อมนะคะที่คอยชี้แนะแนวทางให้เราในทุกๆเรื่องนะคะแต่ว่าอยู่ที่เราว่าเราจะเปิดใจคุยกับเขามากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วเขาก็จะคอยให้กำลังใจให้พลังให้แนวทางนะคะเขา ถ้าภาษาบ้านเราก็ถางทางให้เราเดินแล้วอะค่ะทุกคนแล้วก็เดินตามเขาอะเดินตามคนสำเร็จอะค่ะเชื่อ upline ปรึกษา upline เยอะๆคุยเคสเยอะๆค่ะเขาจะได้รู้ว่าสิ่งไหนที่เราอะยังไม่เก่งเขาก็จะช่วยเรานะคะเขาจะอุดให้เรา มันก็จะได้มีการเติมเต็มในการทำงานซึ่งกันและกันนะคะทำให้เราสามารถก้าวผ่านอุปสรรคแล้วก็ปัญหาไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้อะมันไม่ใช่ปัญหาแล้วอะค่ะเราให้เรามองที่เป้าหมายมากกว่านะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากนะคะก็คือ สิ่งที่จะทำให้เราสำเร็จได้ค่ะก้าวข้ามผ่านต่างๆไปได้สิ่งสำคัญเลยงานของเรานะคะก็คือการเกาะติดลูกค้านะคะเกาะติดทีมนะคะเกาะติดบรรยากาศเกาะติด upline ค่ะสำเร็จทุกคนแน่นอนนะคะแล้วก็ อีกคำคมหนึ่งนะคะที่ชอบมากๆก็คือความสำเร็จอะค่ะรอคนที่พยายามนะคะจงรับผิดชอบต่อความฝันของตัวเองนะคะและก็ทำมันให้เป็นจริงค่ะ นะคะสุดท้ายค่ะอย่าให้น้ำลายราคาถูกนะคะมาทำลายความฝันราคาแพงของเรานะคะแล้วก็นะคะสำหรับวันนี้นะคะเอ็มก็สุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะก้าวผ่านอุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆไปได้นะคะขอพลังความสำเร็จเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ คืนเวลาให้ MC ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ